สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบพ่อกันอยู่เฮือนน้องบิวลี่มื้อนี้มาวันเกิดน้องบิวพี่น้องเอ้ย เลย
นะพ่อจันเอาเค้กมาเลย
ไป เอาเค้กมาแล้ว
พ่อจันเอาเค้กมาให้บิวเลยอ่ะสบายดีป้าเตอร์นะ
อ๋อ สบายดีก็ลูกสบายดีโอ้ยเครียดแต่งตัวงามแท้มื้อนี้โอ้ยมันมืดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ชิวๆชิวๆเฮ้พ่อจันเอามาเลย
กล้องก็ได้ เลย
พ่อจันเอามาแล้ว
อาจารย์อ๋อหุ่งสวัสดิ์สมัยให้เนาะ
พ่อจันเอาเค้กมาแล้ว
พี่น้องเอ้ย สบายดีเอมี่
โอ้ยสบายดี
เลย
ไปเค้กไปก้อน
สบายดีเด้อวาสนาเนี่ยๆโดยพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวไปชมทบกันเนาะ แต่ไวแห้งนะแต่แม่ แม่กันกินพี่น้องพอเด็กน้อยลาย
เออ สบายดีเด้อโดย
เออนิวกับน้องบิวเค้กก่อนบ่
ดี
ไปเลย
พี่น้องเลยพุ่นน่ะเนาะ
ไม่ใช่เค้กหลายก้อนดอกพี่น้องเลย
ใช่
แก้ได้บ่ถ้าไปแก้ได้บ่ ไปจะไปเบิ่งไป
ใกล้เด้อบ่ใกล้สิได้
เตรียม
เวลาไม่ได้เพิ่นน่ะบ่
แก้เค้กกันก่อนพี่น้องเลย
ใกล้ได้อพี่น้องเลยเนาะใกล้สิได้เป่าเค้กแล้วไปใช่
โดยไปเตรี
ไปใช้
ยมบ่จักแล้วเว้ย
เข้าในพุ่นแล้วเนาะ
คนสวยชิกว่า
เลย
ยัง
เอ้ยเนาะ
อ่ะสบายดีป้าจอย
ใช่ดุ
ไม่เห็นป้าจอยอยู่พุ่น
ไป
อ้าวเราบ่ให้เป่าเค้กนะ เราบ่ให้เป่าเค้กนะสบายดีกันเนาะโน
เนยยังไม่ได้เป่าเค้กว่ะนะ
เราบ่ได้เป่าเค้กนะ
เขาบอกว่าให้เป่าเค้กเลย
เออเจ้าเอาเค้กโอ้โห
ใช่ใช่
เอาเถอะมาเบิ่ง
อ๋อถ้าคุณเอาเค้กเห็นป่ะเค้กน้องบิวอะลูกอ๋อ โต บักงามๆหนึ่งอันนี้โอ้ ใช่ไง
เพิ่นบักใหญ่บาดนี้
แกไม่รู้ของเจ้าอยากได้เนี่ยเบิ่งดูหาเบิ่งดู
ใช่คุณอ้าถ้าน้องบิวกะ
ไอ้ชี้ป่ะเห็นนี่ป่ะเยี่ยมด้วยเยี่ยม
คุณ
เยี่ยม ตบมือตบมือตบมือ ตบมือหน่อยดีใจได้ดีดีดี ช่างให้เพิ่นโดยเฉพาะเลย
เอาไปโจมาดูบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้แต่แพงนี่แกอยากได้บ่ลูก
เดี๋ยวถามลิงมาก่อน
จะได้กระฮอดวันเกิดเจ้าก้อนเลย
อันนี้ว่าอยากได้เด้อ สบายดี เอาชื่อนี่เด้อเอาคือนี่เด้ออยากได้เค้กคือบิว
จะได้คือไอ้บิวบ่นะเออยังมาฮอดวันเกิดเจ้ากันด้วย
ยังอีกหลายเดือนอยู่เลย หลายเดือนอยู่เลย
คุณเอาเค้กไปเลยเฮ้ยใช้ลูกเป่าอยู่ในพุ่นเนาะมันจะแจ้งเนาะไป ย่างเข้าไปได้ติ
เออ
ได้เทียนก่อนบ่
ป่ามึงแก่ สองอัน
ได้เลย
อยู่บนนี่มึงเน่ารถ
มืดได้ค่อยนะ
เป็นดีเป็น
ใช่
ของแก้วได้นี่เอา
เอามาได้ไหมลูกเป่าได้บ่เพิ่นจะเอามาได้บ่พุ่น
อันน่ะใบเตย ใส่มะพร้าว
เพิ่น
เตรียมเสียบเค้กอยู่
ซื้อ
เสียบเทียนอยู่
ใช่ลูกนั่งท่า
นั่งถ่ายได้ลงเด้อเพิ่นจะได้เค้กของไอ้บิวน้องบิวเพิ่นน่ะเนาะ
<laughs> หลับหน้าแล้วพุ่นแล้วอะ สบายดีลูกเลย
เอาปู
เอามาร่วมกันเอาเค้กมาร่วมกันแบบนี้พี่น้องเลยอ๋อมึงเนี่ยน้องบิวได้เค้ก น้ำมันน้ำเบิ่งนี่ลูก โอ้ โตหลายแท้เนี่ยตามึงเนี่ยกินเบิดบ่เค้กน้องบิวนี่
งานไม่ใหญ่
เค้กน้อยจับเค้กหน่อย
โดยเค้กน้อยกับเค้กใหญ่โอ้พี่น้องเลย สีชมพูนึงอันนี้ มึงเนี่ยอยู่นี่มาเบิ่งเอาไปสายชะตาอยู่ด้วยกันสบายดี เลยมากินเค้กว่านี่ไง
น้ำจ้า
ใช่ลูก งามบ่ เลยอ๋อตอนนี้หน่อยก็สับลาบอยู่วันนี้พี่น้องเอ้ย
ใช้จะพ่อเฮ็ดนะป้าก่อนมาถ่ายรูปใส่ห้อยก่อน
ใช้เบิ่งยืนหาจับเอง
เอาใจเย็นจ้ะ
ร้านนี้เปล่าไปดิ
จับลูก
ตาคนเลย ผักเด้แม่จาน
เบิ่งลูกนั่งก่อน
ได้วิวเทิงพ่อวิว
ไอ้เตอร์เอาน้องเลยลูก จัดเนาะโอ้ย
มาพี่ก็ได้มาพี่มา
นุ่มๆจะมากล้าเข้ามา
เห็นบ่น้องบิวนะมึงเนี่ยเจ้าของวันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปใช่เบื้องหลังไว้เนาะ
เจ้ามีแต่สีชมพู
เบื้องหลังให้ค่อยนี่เบื้องหลังให้ค่อยนี่
เด้อเด้อเด้อ
ย้อนถอยไปหน่อยนึง
ไป
เห็นเบื้องหลังนะ เดี๋ยวกล้องเดี๋ยว
ไหน จะกล้องอะไรติ
จะกล้องอะไร
ตาเล่มาแห้งเนาะเล่พุ่นเล่พี่อยู่
ใช่มองหัว
เฮ้ย
เพราะคอยเห็นแต่ภาพเสียงก็ชัดคอนเสิร์ตนี่
จองไปให้
รู้สึกว่าเจ้าของกล้องไม่ไล่เฮียเนาะ ไปบัดนี้ไป
ไปเลยเวลาเพิ่นสิเป่าเค้กอะไรลูกไป
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน
พี่น้องเอ้ย โดยอยากไปเป่าดิแล้วลูกให้น้องบิวเป่าแล้วก่อน <laughs>
ตายมีกินอะไร
เนาะโหพี่น้องเอ้ย
เอาเชตู้เย็นด้วยนะเฮ้ยกินหลายมื้ออ้าวก็เป่าให้ร้านเป่าหัวเนาะเชตู้เย็นกัน
เป่าได้จังแซ่ติน้องนาง
ขนาดประมาณขึ้นตาเลย วันตา เจ้ายิงเนาะเนาะ หูแล้วทางไปบ่ ประวานขึ้นลายประวานความดัน เว้ย เอ้าพี่น้องไอ้3 ปีกับ3 ดอกพอ3 ดอกพอเนาะ
มึงเนี่ยโทรศัพท์ป้าน่ะเช็ค
เพิ่มให้แล้วนะเพิ่มให้
เราก็จะ
ยันบ่ไหว
เนาะ
มากับไฟมา ต้นฉบับแนว3ซะ นี่นะเพิ่มสีสัน เอาตัวนี้เพิ่ม
ต้นฉบับ
แกงจะว่างเพิ่มสีสันบ่
จุดบ่ จุดบ่ป่ะนี่จุดใต้เลยเลยจุดเลย
เห็นบ่ มันจุดเทียนแล้วถ้าเบิ่งน้องวิลลี่เป้าเจ้าบ่ได้เป้าดอก เบิ่งน้องเด้อ
ตะเกาใส่เทียนเนาะ ใส่เทียนต่อกันได้อยู่
แตกได้แล้ววันนี้วาสนา
ต่อให้เลยนะ
ไม่โอนไม่ฟังใจที่รถ
เฮ้ยโทษครับมาเปิดเพลง
ไม่โอนได้ให้เจ้านะ
แม่นอยู่ข่อยเฮ็ดใช้เหล้าได้กี่นี่
มาหอดเพื่อนพี่กันหายใจบ่
เดี๋ยว
เราจะเอาข่อยไปแก้
อ้วนเหรอว่านี่วะเอาคนก้อนวะ
ปูเลยแบบ
ให้ดู
ให้เลย
คนที่คุณใจกัน
แม่ได้เจ้าเราชื่อได้เบรกประทันน่ะแบบตอนแรกน่ะคือว่านั่นพอเห็นเขาแบบแบบหักอะไร
จงใจแล้วนะแบบกันนะ
น้องวิลลี่
แค่เราพูดได้ที่นะ
เพิ่มให้ลูกลี่แล้ว
ยูลี่หาก็ได้กำลัง7 เดือน
มัน
ไอ้นี่หุ่งชื่ออยู่เนี่ยไปบอก
ใช้ ได้แต่บ่
ไอ้ที่หัวแกก็
บ่มันพายเลย
เบื้องหลังเห็ดคลิป
เบิดได้บ่ 8 ก้อนนะ เอา ฟาดนั่นน่ะเอ๊ะฟาดวาสนา ใช่เจ้าของวันเกิดได้สัน
ไปเลย
เออ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เพลงนี้บริมีลิขสิทธิ์ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาเริ่มใหม่
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เอามือไว้นั่นน่ะ ไปลูกหล่ะ เข้าใน ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เข้าไปข้างในเลย ถอดโคบลูกหล่ะ ถอด ตบมือได้ไหมลูกหล่ะ ลมเบิดแล้ว
ลมเบิดแล้ว
คุณเห็นว่าน้องบิวเป่าแล้ว มาแม่ให้เบิ่ง มาแม่อุ้มให้เบิ่งมา เห็นว่าน้องบิวเป่านะ ฮ้อนเนาะ เค้กหลายอันเนาะ จนเหื่อแตกพี่น้องเอ้ย ผู้สิเป่า พาทาเป่านำอยู่ เห็นบ่เนาะ มาแม่ปิดนี่ก่อน
มายังมาใกล้ๆ เอาแบบนี้ น้ำเบิดทุกคนไปแล้ว
ใช้เบิ่ง
ตัวถือเค้กว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาเด้อทั้งนี้เด้อ
<laughs> มันว่างนี่เด้อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค นี่แต่กล้องเนาะ
โอเคโอเคมาดิโอเคป้าโซ่ โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ ขอบใจหลายๆเด้อ พี่น้อง
เนาะ มาพี่ลูกพี่เพิ่นก่อน
ขอบใจหลาย
เออ มาเลยแม่ลูก บ่ เนาะได้เค้กบักไงบ่ลูก เห็นบ่น้องบิวนะ เห็นบ่น้องบิวนะ มีดีงามเลย แขนก่อนบ่ <laughs> อย่ามากินก่อนนะ <laughs> อันนั้นเอ้ยมีท่ะจะได้ผูกแขนน้องมีนี่เอ้ยอันน้องวิวนี่หั่นนะ <laughs> เดียวกันนะ ใช้อภัยมันนะลูก เบิ่งอภัยก่อน มาพี่เด้อเส้นหนึ่ง <laughs> ก็ให้แม่นั่นน่ะ มายืนลูกนะแม่ผูกแขนน้องบิว โอ้ เอ้ย โอ้ย โอ้ย เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ตา ใจ เห็นบ่ เออยังลูก ป้าคุณเห็นว่าประตูบีบปุ๊บนะ เอามาแตก มาหนูมา นางผูกแขนพี่น้องเลยเนาะเอาไหมลูกไปตู้ให้นะขอบใจเด้อตู้สาธุอ่ะ เออเขาไม่อยากได้อ๋ออยากนอนสงสัยตัว สงสัยอยากนอนแล้ว เลย ไปออกมา
ไปนั่งถ่ายอยู่นอกบัดนี้เพราะว่า
ผูกได้หรอบ่ยังไม่ได้ผูกก่อนนะ ไปซะนั่งถ่าก่อน ไปผูกแขนก็ได้ลูกเด้อนั่งถ่าเด้อ จับก่อนก็ได้ ไหนได้เลย บ่ได้ต่อบ่ ต่อเลย
นั่งนอนได้บัดนี้ได้ มีแต่มือกล้องเนาะ
ไป สบายดีเด้อ นั่งถ่าเลยเด้อ นั่งท้องแล้วเนาะ ไปออกมาหน่อยเก็บ ไปออกมาบัดนี้ไปมาถ่ายอยู่นอกพี่น้องเนาะผูกแขนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ผูกแขนให้ลูกสาวครับพี่น้องครับ
ไอเตอร์เอามานั่งพี่ดู ผูกแล้วเดี๋ยวเอามานั่งถ่ายอยู่นอกบัดนี้ ไป ไปลูกไปเกิบ ฮะ โอ้ยงานแท้ไปลูกไป ไปนั่งหูป้าออกมานอกหูป้า ออกมานั่งถ่ายอยู่นอกก่อนเนาะให้ทางเพิ่น ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นผูกก่อนพี่น้องเลยเนาะแมงเตอร์ก็ได้ผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รอถ่าออกมานั่งอยู่ข้างนอกพี่แหละบัดนี้รอถ่าเพิ่นปาดเค้กก่อนเนาะจะไหนกินไปลูกไปไปนั่งหูไป นั่งหูไป มาทางนี้ไป มาไว้ โดย เบิกเปิดก่อนเด้อมันคือบ่แจ้ง <laughs> มาพี่ ใช่สบายดีเด้อสามสาวเด้อกาแฟสามสาวได้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เลยสี่บ่เออสี่สาวมีลูกอีกคนนึงมาใหม่เด้
เตรียมเด้อบัดนี้เตรียมแดนเด้อ
บ่ได้เมื่อได้ไหมเนาะ
เบิ่งมาเบิ่ง
โดย
แต่รอเบิ่งช็อตเด็ดนะไม่โอ้แล้วมีอย่างนี้เอาเค้กมาตาปะ
เออจะกินเค้กแบบนั้นเมื่อใดไปลูกไปโอ้เพิ่นตัดแล้วบ่ ตัดได้เค้ก
กันสิป้าไปนี่กันสิเอาเค้กให้เขา
ไปซะไปเอาเค้กไป
เอออยู่ในถาดเดี๋ยวไป
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอันนี้ก็สิมางานวันเกิดน้องบิลลี่พี่น้องเอ้ย คนเพิ่นก็ แซวแซวอยู่เนาะเสียงก็สีบนแซวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันเกิด เด็กน้อย บ่ว่ากันเนาะ ไป เนาะ ใช่นะไปเอาเค้กบ่ เออ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไว้ก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีไปสุขสุขคนพอกันคลิปหน้า สบายดี สบายดีเนาะ